สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
พาท่านผู้ชมไปที่สปาแห่งหนึ่งนะคะสปาเรสดงมีความพิเศษเพราะว่าเขามีการรมควันสมุนไพรเข้าที่ใบหน้าว่ากันว่าเป็นศาสตร์โบราณของมาเลเซียผสมผสานกับศาสตร์นวดแผนไทยบำบัดอาการภูมิแพ้พวกไซนัสได้เลยค่ะไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
นี่คือการทำสปาเรสดง คือการรมควันบนใบหน้าของนายเจบุราเฮมดอนเลาะ หรือเป็นที่รู้จักกันทั่วไปในนามของอาจารย์เฮง เพื่อบำบัดอาการภูมิแพ้ ไซนัส หรือคันบริเวณใบหน้า ตา หู และจมูก ในการกำจัดตัวไรฝุ่นที่อยู่ตามรูขุมขน กระบวนการทำสปาเรสดงมีด้วยกัน 4 ขั้นตอน เริ่มจากจุดไฟที่ด้านบนของเทียนที่เป็นรูปกรวย วางจุดบนใบหน้า รวมทั้งรูหูและไรผม ให้ควันไหลลงด้านล่าง ผ่านตัวยาสมุนไพร และทำต่อเนื่องจนกว่าเทียนจะหมด จากนั้นใช้สำลีชุบน้ำสะอาด เช็ดทำความสะอาดคราบเทียนบนใบหน้า ต่อด้วยใช้ครีมขัด และบำรุงผิวทางบนใบหน้า เพื่อกำจัดเซลล์ผิวหนังที่ตาย ช่วยในการลดจำนวนของไรฝุ่น ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการใช้ศาสตร์การนวดแผนไทย นวดเส้นบริเวณคอ บ่า ไหล่ ให้เกิดการผ่อนคลาย
แล้วก็เลยใช้ศาสตร์ของการนวดไทยนะครับ เข้ามาผสมผสานกับการทำสปาริสดงตัวนี้ นะฮะ ก็ปรากฏว่า ทุกคนจะชอบ ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับก็คือพอนวดเสร็จไม่อยากลุกเลย ในเรื่องของใบหน้า หลังจากที่เราทำ รมควันของตัวเทียนตัวนี้แล้วก็มีการทำความสะอาดนะครับ mini facial ให้กับใบหน้ามีการขัดผิวนะครับขัดผิวแล้วก็ลงครีมบำรุงผิวการนวดนะครับ เราจะเน้นในเรื่องของ เส้นบ่าไหล่ เส้นบ่าไหล่แล้วก็เส้นคอ แล้วก็ในเรื่องของต้นคอตัวนี้คือต้องคลายให้ได้ นี่คือสปาเรสโดที่เราทำ
สปาเลสดงใช้เวลาประมาณ 20-30 นาที ส่วนเทียนที่ใช้จะเป็นเทียนสำเร็จรูป สั่งซื้อจากประเทศมาเลเซีย ส่วนสมุนไพรที่ใช้จะเป็นสูตรจำเพาะพื้นบ้านแบบโบราณ ไม่สามารถเปิดเผยในรายละเอียดของตัวยาสมุนไพรได้ มีกรรมวิธีง่ายๆ คือใช้ผ้าขาวบาง ชุบเทียนผสมสมุนไพรตากแดดให้แห้ง แล้วนำมาม้วนเป็นรูปทรงกรวย อาจารย์เฮงบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากคุณพ่อเคยเป็นหมอบ้านแต่ไม่ได้เรียนใช้หลักการของอัลกุรอาน การบำบัดในการนวด และมีเป้าหมายคือตั้งใจช่วยรักษา ไม่ได้มองถึงค่าจ้าง
ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากคุณพ่อนะฮะ เคยเป็นหมอบ้าน แล้วก็ ไม่ได้เรียนนะฮะ แต่ใช้ลักษณะของการใช้อัลกุรอาน ในการบำบัดในการนวดจุดนั้น ก็อันนี้คือน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจ เป้าหมายแรกที่ตั้งใจ หรือว่าอิสลามว่าเรียกว่าเนียตคือความตั้งใจ ก็คือการ ช่วยรักษาให้เขา เราไม่ได้มองว่าเราจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่อันนี้คือเป็นเรื่องของพระเจ้าพระเจ้าได้กับเราอัลเลาะห์จะให้เราอีกทีตอบแทนเรื่องของริสกี หนึ่งเราได้ผลบุญสองริสกีเราก็ได้แล้วฉะนั้น
สปาเรสดงหรือสตูเวซึ่งเป็นภาษามาเลเซียเป็นศาสตร์โบราณภูมิปัญญาพื้นบ้านของประเทศมาเลเซียผสมผสานกับศาสตร์การนวดแผนไทย หลายคนเชื่อว่าการทำสปาเรสดงของนายเจบิราเฮมมีเพียงแห่งเดียวของประเทศไทย สำหรับผู้ที่สนใจจะเข้าบำบัดอาการภูมิแพ้หรือไซนัสสามารถติดต่อได้ล่วงหน้ากับทางสปาเรสดงซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสและมีสาขาในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีทางร้านคิดค่าบริการเพียง300 บาท นอกจากนี้อาจารย์เฮงยังเปิดสอนการทำสปาเรสดงให้ฟรีสำหรับผู้ที่สนใจอีกด้วยเพื่อให้ศาสตร์นี้อยู่คู่คนไทยตลอดไป